อ่ะสวัสดีครับวันนี้ก็ ผมจะทดสอบนะครับโดยใช้ ต้นมะระขี้นกนะครับ ให้นกฟินนะครับนกฟินนะครับ ไม่รู้ว่าจะทานหรือเปล่านะครับ มีประมาณร้อยกว่าตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะลองทดสอบกันดูนะครับว่า มะระขี้นกนะครับ ปกติเขาจะกินเขาเรียกว่าอะไร ตัวเนี้ยนะครับ ถ้าเป็น แขนแขนแขนขาเขาเนี่ย ปกติถ้าเป็น ตำลึงนะครับ ตำลึงเนี่ยนกจะกินนะครับเดี๋ยวเราลองดูก่อนนะครับว่าเขาจะกินหรือเปล่า นะ ไม่รู้ว่าจะกินหรือเปล่านะครับ ผมจะลองเอาวางก่อน เพราะว่าผักทุกชนิดนะครับจะทำให้ ทำให้นก สุขภาพแข็งแรงนะครับกินผัก นะครับเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ เปิดกรงนกไว้ก่อนนะครับ ต้องลองดูครับว่าเขาจะกินหรือเปล่า นะครับ อ้าว ปรากฏว่า ปรากฏว่ากินนะครับ นี่ปรากฏว่ากินนะครับ อืม ปรากฏว่ากินนะครับ กินมะระขี้นกนะครับ นี่นะครับอ๋อ ผมเพิ่งทดสอบนะครับ เห็นไหมครับกินมะระขี้นกนะครับ เอ่อมันออก แถวข้างถนนที่บ้านนะครับก็เลยหยิบมานะครับมาทดสอบดูนะครับ ปรากฏว่านกฟินกินนะครับ กินมะระขี้นกนะครับ โอ้ผมเพิ่งเคยเห็น <laughs> ไม่รู้ว่าเคยเคยใครเคยทดสอบหรือยังนะครับแต่ว่าผมก็ ไปหาแต่ละอย่างละอย่างมานะครับตัวนี้รู้สึกว่าจะกินเยอะกว่านะครับ กินเยอะเยอะกว่า ต้นอื่นๆนะครับ นี่นะครับกินโอ้โหอร่อย นะครับกินมะระขี้นก นี่เห็นไหมครับ นี่กินกันเต็มไปหมดเลยโอ้โหกินมะระขี้นกนะครับ นี่เจ้าลูกชายเดินมาแล้วนะครับ เดี๋ยวนกตกใจนะเดี๋ยวค่อยๆปิดก่อน อ่า
เมื่อกี้ที่จะหาปกติไม่โด
ปิดประตูก่อนลูกปิดประตูก่อน
ปิดประตู
โอเค พ่อกำลังถ่ายถ่ายรูปนกอยู่ลูก
เกด
ครับ
ที่จะหายไปไหน
นี่มากลับมาแล้วนะครับกลับมาแล้วโอ้คงอร่อยนะครับไม่เคยไม่เคยเอาให้นกเลยนะครับ
นั่งตรงนั้นน่ะ
หรือว่าใครพอรู้หรือเปล่านะครับ อ๋อมันกินผักมะระขี้นกนะครับ มันเป็นสมุนไพรอยู่แล้วครับปกตินะครับโดยปกติ ไม่นึกว่ามันจะชอบเยอะขนาดนี้นะบินมาก็กินเลยนะครับ
เจ๊ครับอยากนั่งตรงนั้นน่ะ
ครับ ลูกนั่งข้างพ่อก็ได้ลูกเราดูเราดูนกกินมะระขี้นกก่อน
อืม นก
นั่นไงมันกินมะระขี้นกลูก
มันละขี้นก
อืมถ้ามันตกใจมันก็จะบินไปเดี๋ยวมันหิวก็บินกลับมาอีก
บินกลับมา
ครับมันบินกลับมาอีกนะครับ
กลับมาเยอะเลย
ใช่แล้วกลับมาเยอะเลยถ้าเราไม่เสียงดังนะมันก็ เห็นไหมมันบินมาใกล้ๆพ่อแหละเห็นไหม นี่มันรออยู่ข้างบนนี่เพียบนะ นี่
มันก็อาหารแกเห็นอาหารหมดไหม
ครับ ครับมันเกาะกินอาหารไปด้วยกินผักไปด้วย
กินผัก
อืมกินผักด้วยนะลูก
กินอาหารกินผักเลยกินน้ำไปด้วย
ครับ
แล้วก็นอนหลับเก็บ
อืมกินผักนอนหลับไปด้วย
นอนหลับปลุกต้นไม้ไปด้วย
โอเคนะครับวิดีโอนี้ก็
ที่มันตัวหอยตรงนั้นน่ะ
จะยาวไปนะครับ ก็ รู้สึกว่านกฟินกินนะครับมะระขี้นกนะครับ โอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเผื่อมีอะไรที่มันอัปเดตแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ <laughs> มีตัวเล็กเยอะ
หาประเก็บไม่ได้
หลังจากที่เรากระจายนะครับ ผักนะครับ เอ่อมะระขี้นกนะไปตามกรงกรงเพาะต่างๆนะครับ นกก็เริ่มมากินนะครับนี่เป็นลูกนกนะครับในกรงเนี้ยจะมีอยู่ ห้าตัวนะครับตัวนี้จะมีห้าตัว นี่นะครับ รวมกับลูกก็รวมกับพ่อแม่ก็มีเจ็ดตัวนะครับ เนี่ยเขาก็กินมะระขี้นกนะครับ นี่กรงนี้จะเป็นกรงกรงโตขึ้นมาหน่อยนะครับ พ่อแม่เขาก็จะสอนนะว่าให้กินให้กินมะระขี้นกหรือเปล่านะครับพอมาวางปุ๊บเขาก็มากินกันเลย ครับน่าจะเป็นกลิ่นเฉพาะของเขานะครับ กรง กรงนี้ก็เริ่มมากินแล้วนะครับตอนนี้ก็ ลูกนกเพิ่งลงได้สองวันนะครับ พ่อแม่นกก็รู้สึกว่าจะมาสอนเหมือนกันนะครับจะสอน ครับแต่กรงนี้ยังไม่ออกนะครับกรงนี้ยังไม่ออก แต่กรงนี้ออกละนะครับพ่อแม่นกมีนี่ละ ยังอยู่ในรังนะครับในกรงนี้อยู่ในรัง ถ้าจะว่ามีประมาณสักสี่ตัวนะครับ นี่ เดี๋ยวจะลงมากินผักออกน่าจะเอาผักไปป้อนให้ลูกนะครับ นี่กรงนี้นะครับ กรงนี้ก็มีนะครับ แต่อยู่ในรังอยู่ ตัวนี้อยู่ในรังอยู่นะครับ ก็มาเอาผักให้ลูกเหมือนกันนะครับ นี่นี่นี่ กำลังมา สอดแนมเอาผัก ไปให้ลูก กรงกรงนี้ก็สอนสอนลูกกินผัก นะครับสอนลูกกินผักนะครับ เพราะเรามานั่งก็เลยมันก็เลยกลัวๆนะครับ น่าจะห่วงลูกด้วยนะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ นี่ลูกกินผักแล้วครับ นี่ ที่ปากมุมปากยังมีเพชรอยู่เลยนะครับยังมีเพชรอยู่ นะครับแต่ก็กินผักละนะครับนี่นี่ตัวนี้ชัดเจนนะครับ นี่ตัวนี้กำลังกินผักนะครับปากยังเป็นเพชรอยู่นะครับยัง ยังไม่หลุดจากพ่อแม่นะครับถ้าถ้าเพชรออก หลุดจากเมื่อไหร่นะครับเขาก็จะหากินเองนะครับผมก็จะไปปล่อยในกรงรวมนะครับ นี่เห็นไหมครับเริ่มกินแล้ว นะครับ ตรงนี้มันใกล้ เนี่ยนะเนี่ยนี่นี่กินละ ถ้าผมลุกมันก็บินเลยนะครับ เนี่ยลูกห้าตัวตัวนี้ เนี่ยตอนนั้นกำลังป้อนอยู่นะครับอันนี้ออกลงลง ลงรังมาได้สักสองสามวันเนี่ยนะครับมาทีละตัวละตัว ยังป้อนอยู่นะครับป้อนใส่ปากอยู่เลย แต่ก็เอาผักไปป้อนนะครับ บินหาพ่อนะครับ อยู่ทางนู้นนะครับ นี่ ที่ให้อาหารที่ผมทำให้เองนะครับทำเอง นะ ตัวนี้ประหยัดอาหารสุดแล้วนะครับแล้วก็นกกินแล้วไม่ซ้ำซากนะครับ อันไหนที่เขาไม่กินเขาก็สะบัดทิ้งนะครับ แล้วก็ เติมอาหารทีนึงก็ได้หลายวันนะครับ อาหารไม่เน่าด้วยแล้วก็ ไม่เป็นตะกอนนะครับ นกกินสะดวกนะครับ หมุนได้ด้วย นี่ก็เหมือนกันนะครับ นี่ก็กินนะครับลูกนกก็กินละนะครับหัดกินนะ หัดหัดกิน กระโดดไปกระโดดมาได้เนี่ยนะครับกินละ ฝึกกิน นะ มาทางซ้ายมือนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ นี่ ก็กินห้อยกันไปห้อยกันมานะครับ ประหยัดอาหารด้วยครับ แล้วก็เรา เราไม่ต้องมาเป่าเศษอาหารที่มันตกตะกอนนะครับ อย่างเงี้ยครับ เศษตะกอนมันจะตกนะครับ เพราะว่ามันเวลามันกินก็สะบัดด้วยนะครับ เนี่ยนะครับ จากสามรังนี้ก็สรุปได้ว่านะครับ มะระขี้นกนะครับ นกฟินก็กินนะครับ มะระขี้นกนะครับ นกฟินกินนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยววิดีโอหน้านะครับ ก็จะนำเสนอสิ่งดีๆนะครับ ให้กับ แฟนเพจนะครับ My Fin Farm นะครับ พิมพ์คำว่า My เอฟ เอฟ Fin Farm ก็ได้ครับ My My Fin Farm ก็ได้นะครับ เอฟ เอฟ ก็คือ Fin Farm นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากที่